สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อ สวัสดีซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ด้วย ปีใหม่ของจีนก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือสิ่งใดที่ตัวเองสมปรารถนา สมปรารถนาในรัก สมปรารถนาในโชคลาภสมปรารถนาในงานการ สมปรารถนาทุกๆอย่างที่อยากได้ โอเคไหมอ่ะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์จะอัพตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึง สิบหก ไปเลย ถึง สิบหก เดือนหน้าไปเลยนะคะ ถึงทันมันได้ไหมอ่ะ ยี่สิบห้า ถึง สิบหก เพราะฉะนั้น หนึ่ง ถึง สิบหก จะไม่มีนะสิ เดี๋ยว เดี๋ยวเอางี้ เอา เอาแค่สิ้นเดือนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาแค่สิ้นเดือน เท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด อีกไม่กี่วันเองนะจ๊ะ ควบคุมไปถึงวันนั้นแล้วกัน หรือว่าควบคุมไปถึงวันที่ สิ้นเดือน สามสิบเอ็ด นะ โอเคไหม มากันที่ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิก เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครอะไรก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ อาจารย์มีคอนเทนต์ใหม่ที่ YouTube Short YouTube Short นะคะ มันจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ แล้วก็อาจารย์มีช่อง YouTube ที่อยู่ใน TikTok แล้วไปช่วยกดติดตามอาจารย์ด้วย แล้วก็ใน TikTok อ่ะมันเป็นคลิปสั้นๆ เหมือนช่อง YouTube แต่ว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ที่ทางนี้ไม่ได้ลงแล้วเดี๋ยวลงทางนู้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้ามีคนติดตามสักพันคนอาจารย์อาจจะไลฟ์สดช่อง TikTok ก็ได้ เพราะการไลฟ์สดแบบนั้นมันง่ายอยู่ ก็สลับกันไปสลับกันมาแล้วกันนะคะ กดติดตามอาจารย์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาพิจิกจ๋าความรักของความรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณค่ะไพ่ใบแรกเป็น The World ไพ่ของอาจารย์เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตที่ผ่านมาแล้วสองกำลังจะเกิดขึ้นสามยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ควบคุมอยู่เวลาดูไพ่ก็คือควบคุมสามเดือนหกเดือนแปดเดือนถ้าอะไรยังไม่เกิดก็ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงละกันนะจ๊ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น The World ค่ะ The World คือข่าวดีข่าวร้าย The World คือเวลาเวลาข่าวดีคือการที่เรามีวงจรในเรื่องของเวลาอะไรก็ตามอะไรที่ไม่ดีเข้ามามันก็ออกไปเดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่สิ่งเหล่านี้คือวัฏจักรของชีวิตมีทั้งดีและไม่ดีอืมในเรื่องของการทำงานค่ะก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานก็ได้แต่คุณอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยได้ความเป็นธรรมสำหรับคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องของการทำงานในบางคนอาจจะมีการงานที่เจริญก้าวหน้าถ้าทำงานบนช่อง YouTube ทำยูทูบเบอร์หรือทำงานที่เกี่ยวกับโลกโซเชียลมีโอกาสขยับขยายงานไปได้ดีแต่ว่ามันยังไม่ได้ดีตามที่คุณปรารถนาหรือคุณต้องการนะคะถ้าอะไรที่คุณไม่ได้ให้ระวังเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักด้วยนะจ๊ะแล้วก็คนแทงข้างหลังเพื่อนร่วมงานได้ อ่าเหมือนอะไรที่คุณคาดหวังไว้อะเรื่องของการทำงานอ่าเราเราคิดว่าเราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่มีคนไปขัดแข้งขัดขาของเราซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งในวงประชุมวงเสวนากับเจ้านายลูกน้องได้หมดได้หมดนะจ๊ะวางแผนสำหรับการทำงานดีๆถ้าคุณเกิดวางแผนถ้าคุณพูดคุยการเจรจาการพูดคุยสำคัญมากนะคะ มันอาจจะไม่ได้สมหวังอย่างที่คุณต้องการอ่ะเป็นเป็นความรู้สึกของความไม่สมหวังหรือว่า เราเราถูก ถูกคนอื่นติฉินนินทาว่าร้ายเอาเราไปพูดถึงในแง่ในในเชิงที่เสียหายก็ได้เหมือนกันในที่ทำงานนะประมาณนั้น ไพ่ The World ค่ะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ จะจะในจะเซตในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของกรรม กรรมเก่ากรรมลิขิตมีชีวิตเขาเรียกว่ามองแต่ชีวิตด้วยกรรม ชีวิตมีขึ้นมีลงประมาณนั้นนะคะคุณเรื่องของการเงินถ้ามีหนี้สินก็ยังสะสางไม่ได้ระวังในเรื่องของการเงินที่คุณมีความหวาดระแวงว่าเงินจะไม่พอใช้หรือเงินจะขาดแคลนมันไม่ balance กับ รายรับ มีค่ามีรายรับเข้ามาแต่ว่าไม่ balance กันให้วางแผนทำบัญชีในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยในอนาคตจะเกิดความเดือดร้อนหรือจะเกิดการติดขัดเงินไม่พอใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรักเหรอทำไมในเรื่องของความรักไม่ขึ้นสักเท่าไหร่เลยล่ะ อืมในเรื่องของความรักค่ะกำลัง ให้ระวังความขัดแย้งในเรื่องของความรักคุณอาจจะขัดแย้งกับตัวคุณเองก็ได้นะความคิดของคุณเรามีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทเราให้ไปเราทุ่มใจแต่คนที่เราคบด้วยเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อเราอาจจะมีอะไรปิดบังโกหกปิดบังเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรามีความสงสัยใคร่รู้และทำให้เราค่อนข้างจะน้อยอกน้อยใจว่า เราอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเราเต็มที่กับเขาอะแต่เขาไม่ค่อยเต็มที่กับเราแต่พอเราจะเลิกหรือพอเราจะไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็มาดึงเรากลับไปทุกครั้งอารมณ์ประมาณนี้ ความรักมันมันมีความรู้สึกบางคนอยู่ในทะเบียนสมรสอยู่นะบางคนอยู่ในทะเบียนสมรส อืม ถ้าคุณรอคอยใครอยู่ค่ะถ้าคุณรอคอยใครสักคนอยู่การรอคอยนั้นยังไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่เหมือนการรอคอยนั้นน่ะมันยังต้องรอไปอีกนานจริงๆคุณน่ะรู้ทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์นี้นะไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณพยายามปรับ balance แล้วทำใจกำลังทำใจอยู่ในที่ของตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าหากเขาตกลงคุยกันหากเขาตกลงร่วมกันหรือในความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่า เราเป็นฝ่ายให้อะแต่เราไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยมันทำให้เรารู้สึก เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะตัดกับความสัมพันธ์นี้ดีไหม เราควรจะมีความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม บางทีก็ได้คิดได้ทบทวนหรือว่าบางครั้งในบางคนน่ะ มันมีปัญหาซึ่งกันและกันแหละ แต่ก็พูดคุยกันหลาย ๆ ครั้งแล้วนะ คือพูดคุยกันหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ว่าปัญหานั้นก็ไม่จบไม่สิ้น ก็คือพอพูดคุยไปก็ปัญหาก็กลับมาเหมือนเดิม เหมือนเขาก็ไม่ยอมปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเลย ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ The World มาบอกอะไร เหนื่อยนะเหนื่อยจริง ๆ เหนื่อยกับความรักครั้งนี้ค่ะ แต่ถามว่าไม่คิดได้ไหมก็ไม่ได้ ไม่คิด ไม่คิด มัน มันอยู่ในหัวสมองเราต้องเอาเก็บมาขบคิด และมีความเหนื่อย มีความหงุดหงิดในอารมณ์ ความรู้สึก ความไม่ไว้ใจ ความไม่เชื่อใจ แม้นคุณจะพยายามอยู่เงียบๆนิ่งๆ แต่ใจคุณอดหวั่นไหวหรือไหวหวั่นไม่ได้นะคะ หรือคนที่คุณไปดีลด้วยเขาอาจจะทำตัวห่างเหินหมางเมินกับคุณน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาไปมีคนอื่นไหม ความสงสัยแค่รู้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นไหม เขาไม่ได้มีเราคนเดียวหรือเปล่า หรือเขาทำอะไรลับหลังเรา อารมณ์ประมาณนี้ บางคนนะคะจะเกิดอาการของการเลิกราหย่าร้าง แต่ว่าเลิกราหย่าร้างกันกี่ครั้งกี่รอบแล้วก็กลับไปเริ่มต้นกันใหม่ เหมือนเหมือนเหมือนเรามีความผูกพันกัน ยอมให้โอกาสซึ่งกันและกัน นั่นแหละ แต่การให้โอกาสนั้นน่ะ มันก็เกิดเรื่องซ้ำๆเดิมๆ สิ่งเดิมๆที่เราพูด สิ่งเดิมๆที่เราเคลียร์กันก็ไม่จบไม่สิ้น ก็ยังมาเป็นประเด็นมีปัญหาสำหรับคุณทั้งสองคน ระวังการที่ไปอยู่ในรักซ้อนกับใครเขาคนที่คุณไปไปดิวด้วย เขาอาจจะมีเจ้าของตัวจริง หรือคุณอาจจะมีเจ้าของตัวจริงอยู่แล้ว เป็นรักซ้อนรักสามเศร้า อาจจะไปลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ ให้สถานะไม่ได้ ได้แต่เป็นคนคบ ได้แต่เป็นคนคุย ได้แต่เป็นสถานะที่ไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์ที่ฝ่ายต้องการมากๆ แล้วอีกฝ่ายตอบสนองอารมณ์ให้ไม่ได้ อารมณ์แบบนั้นเลยนะจ๊ะ มันเป็น third หรือเปล่า มันเป็น third ไหม ความรักที่เป็น third ไหม อาจจะอยู่ในรักสามเศร้า เออ รักซ้อนทั้งสามดาบสามถ้วย The Devil แบบเนี้ยนะ ลองดูว่าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกับใครนะคะ อืม อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ คือความคิดที่วนเวียน ความคิดที่วนเวียน ความทุกข์ที่วนเวียน ปัญหาเก่าๆที่วนเวียน เราไม่สามารถจะขจัดปัญหานั้นออกไปได้ ยังวนเวียนอยู่ในใจ ยังวนเวียนเป็นความทุกข์ของเรา น่าจะพิจิก คุณอาจจะดีลกับ ตุลค่ะ ตุล มังกร The Hermit ราศีกันนะคะ ใช่ไหมอ่ะ ขอไปดูคนของคุณหน่อยค่ะ คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นยังไง คนที่คุณรัก สองเหรียญเขาก็อยากกลับมานี่ ถ้าเบรกเบรกกันหรือว่าทะเลาะกันอ่ะเขาก็อยากกลับมาเขาก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยคิดหลายรอบหลายครั้งหลายหนแล้วว่าไอ้ความรักครั้งเนี้ยมันยังเป็นความรักได้อยู่ไหมมันยังเป็นความรักที่ดีไหมเราควรจะจบจากความรักครั้งนี้หรือควรจะกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ดีคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีหน้ามีตาทางสังคมฐานะหน้าที่การงานค่อนข้างดีเขาอาจจะ มีความรู้สึกว่า มันยังผูกพันมันยังบางคนจบกันไปแล้วล่ะบางคนห่างๆให้หายไม่คุยกันแล้วแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยคือเขาอยากกลับมานะเขาอยากกลับมาดีด้วยเขาอยากมาง้อแหละเขาอยากมาง้อความผูกพันมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า เขาอาจจะคิดว่าก็เขาทำมาหมดแล้วมันมี Two of Cups อะความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเขารอคุณอยู่ เขารอคุณ take action รอให้คุณไปเคลียร์รอให้คุณไปง้อปรับความเข้าใจนะคะเขาไม่ได้อยากจบจากความสัมพันธ์นี้หรอกต่อให้ปากเขาบอกว่าเขาอยากจบแต่เขาไม่ทำหรอกค่ะอืมความผูกพันมันมีเยอะมาก อ่ะ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ The Wheel of Fortune เดี๋ยวก็กลับมา กี่ครั้งแล้วตอบได้เม้นด้วยกี่ครั้งกี่หนแล้วที่ทะเลาะกันที่เกิดปัญหาในเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วก็กลับมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่เพราะความรักความสัมพันธ์นี้คุณและเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีขอบเขตมันมีขอบเขตมันมีความสามารถที่ทำได้ทำไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคนหรือรู้กันอยู่ในวงแคบๆรักที่เกิดปัญหาหนึ่งอาจจะมาเกิดจากความหึงหวงเกิดมาจากในเรื่องของเวลาเกิดมาจากความไม่ชัดเจนแล้วก็เกิดมาจากความไม่ไว้ใจให้ระวังเรื่องของความหึงหวงเป็นเหตุโปรดสังเกตได้นะจ๊ะอืม อาไปดูกันซิว่า เขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักน่ะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Empress King of Pentacles The Hermit สิบดาบเขาก็เจ็บละเขาเจ็บจากความสัมพันธ์นี้ค่ะจริงๆเขามองว่าความรักความสัมพันธ์นี้เราสองคนเนี่ยเคยเคยมีคอมมิชเมนต์ผูกพันกันมานานถามว่ามันเลิกกันได้ไหมในความรู้สึกตรงนี้เขาเองเนี่ยเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไว้แต่เขาก็รู้นะถ้าปัญหามันเกิดมาจากตัวเขาในการเลิกกันนะเขาก็ค่อนข้างรู้นะว่าในความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นเช่นไรแต่บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถแก้ไขให้ได้ รู้ทุกเรื่องค่ะแต่ว่าแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่เขาต้องการคือเขาเจ็บเขาเจ็บเขาเครียดเขาทุกข์เขาหาทางออกหรือทำอะไรไม่ได้กับปัญหานี้แต่เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะโอเคไหมอ่าไปดูซิว่า เขาจะ take action ไหมคะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาน้อยใจแหละ คิดมากแล้วน้อยใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ มีความ sensitive ค่อนข้างสูง อารมณ์เขาค่อนข้าง sensitive กับความสัมพันธ์นี้อย่างมากเลย จริงๆในใจของเขา เขาอยาก take action ค่ะ เขาอยากกลับมา ถ้าเป็นไปได้นะ เขาอยากจะกลับมาเพื่อขอโอกาสปรับความเข้าใจ เขาอยากให้เรามารักกันอย่างเดิม แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง จริงๆเขาอาจจะคิดมากไปก็ได้ บางทีนะบางคนนะคะ ในความรักครั้งนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วย คุณกับเขาอาจจะเป็นลูก เจ้านาย เป็นลูกน้องกันละกัน อยู่ที่ทำงานเดียวกันนะคะ ยังต้องดีลงานซึ่งกันและกัน แล้วยังมีความรักอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างสับสนโอลหม่าน บางทีก็ไม่อยากคุย บางทีก็ไม่อยากทัก แต่ต้องทักกันเพราะสายงานก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนไกลห่าง มันอึดอัดค่ะ เขาอยากกลับมา เขาจะอยากขอโอกาส เขายังบอกว่าเขารักคุณนะจุดๆนี้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีความกังวลใจ มีความคิดมาก ถ้าคุณทลายทลายความคิดมากของเขา หรือคุณแจกแจงเรื่องที่เขาคิดมาก ให้เขาไว้อก ให้เขาอะเชื่อมั่นในตัวคุณ ให้เขาไว้ใจในตัวคุณอะเหมือนเคลียร์กันนะคะ ปัญหามันคือการไม่เคลียร์ ปัญหามันคือการที่ไม่พูดกัน ถ้าเคลียร์กัน ก็อาจจะพัฒนาไปได้อีกขั้นหนึ่ง โอเคไหมอ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการให้คุณไปง้อแหละ เขาต้องการให้คุณยอมลดราวาศอกเขาบ้าง เพราะว่าต่างคนต่างก็ยังมี passion ยังมีความต้องการในความรักครั้งนี้ อย่างงอนกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าทำให้อีกฝ่ายเป็นทุกข์เลย เหมือนต่างคนต่างกดดันซึ่งกันและกันไหม เขากดดันคุณ คุณกดดันเขาพิจิก เดี๋ยวเขาก็ทักมา เขาต้องการให้คุณทักไปค่ะ จะมีการเดินทางร่วมกันเนี่ย จะมีการเจรจาการเดินทางร่วมกันปัญหาของรักเนี่ยอาจจะมาจากรักสามเศร้าก็ได้ อาจารย์มองว่าคุณสองคนมีโอกาสที่จะกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้ง แต่แค่ยอมเปิดใจ แค่ยอมเปิดใจพูดคุยปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่ในใจทั้งคนทั้งคู่ ไม่ใช่ไม่พอใจก็เก็บเงียบ ไม่ต้องการก็เก็บเงียบ มันเลยทำให้ปัญหามันค้างคา เคลียร์ใจตรงนี้ได้ ไปต่อได้ค่ะ อ่า เขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ The Sun การกลับมาเพื่อเจรจา คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะ ในโดดเด่นในวิชาชีพสายงานไปไหนไฟส่องหน้าไปไหนใครรู้จักก็ได้นะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาเครียดนะ ค่อนข้างวิตกกังวล เขา เขารู้สึกถึงความสุขที่มันขาดหายไปจากชีวิตของเขาอะ เขารู้ว่าเราสองคนทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ มันมีบุคคลที่สามมาทำให้เกิดปัญหาให้วางลงได้ไหม เขาอยากได้ตรงจุดๆนี้อยู่ Judgment ปลดปล่อยตัวเอง สิ่งที่เขาอยากได้ สิ่งที่เขาต้องการคือความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนค่ะ การเคลียร์ปัญหาที่มีอยู่ ถ้าอีกคนได้อธิบายในปัญหานั้นๆได้ มีโอกาสมากที่จะกลับมาคืนดีแล้วก็ไปต่อได้เหมือนกัน แต่ว่าในบางคนคือเราอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ใครในที่นี้ไม่เชื่อใจ เกิดความหึงหวง เกิดความหวาดระแวงในใจ ถ้าเคลียร์ปัญหาในใจนั้นไม่ได้ โอกาสไปก็ยากมากนะคะ อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้พิจิกค่ะ ขอไพ่แนะนำให้พิจิกหน่อย ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณ ไพ่แนะนำบอกว่าถ้าคุณน่ะ มัวแต่เครียดอยู่แบบนี้ โดยที่คุณต้องการและไม่แสดงออกไป ไม่ take action ออกไปนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ใกล้จะหลุดลอยแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถชี้แจงข้อสงสัย ชี้แจงสิ่งที่เขาบาดหมางใจ ชี้แจงสิ่งอยู่ในใจของเขาเหมือนเขามีประเด็นในใจที่แบบเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาหรอก แต่เขาไม่มีเนื้อเชื่อใจหรือเขาหวาดระแวง เขาสงสัยเขาไม่มั่นใจ เรียกว่าเขาไม่มั่นใจ ถ้าคุณสามารถเคลียร์ประเด็นของความเชื่อใจ ให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณและเชื่อใจในตัวคุณได้นั้นน่ะ โอกาส six of six of one โอกาสกลับมา คุยกันใหม่ โอกาสกลับมาที่จะมีความสุขเป็น The Sun เหมือนเดิม โอกาสกลับมาที่จะไปกันได้เหมือนที่เคยไปนั้น โอกาสสูงทีเดียว เพียงแต่ต้องเคลียร์ประเด็น ประเด็นในใจ มันมีประเด็น ถ้าเคลียร์ประเด็นนั้นไม่ได้ ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ความในใจนั้นไม่ได้สูญสิ้นไป ความบาดหมาง ความคิด ความเครียดนั้นไม่ได้หายไป ไม่ได้กระจ่างแจ้งในใจ มันก็ไม่มีทางกลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำ ถ้าเป็นไปได้ หนึ่ง คุณถามเขาซิว่าเขาอยากได้อะไร เขาต้องการอะไร เขาต้องการคำพูดเพื่อให้เกิดความมั่นใจเหรอ ต้องการเวลาเหรอ ต้องการความยืนยันจากเราเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณทำเคลียร์ประเด็นนี้ได้ ทุกอย่างไปต่อได้นะจ๊ะ พิจิก อ่ะ อาจารย์ลืมไป อาจารย์มีช่อง ช่องทาง TikTok นะคะ ชื่อช่องว่า อ่า The Eye by Kanchariya เหมือนช่องชื่อห้องนี้แต่ไม่มีออฟ The Eye by Kanchariya search ที่หน้า TikTok ได้เลย แล้วก็จะเจออาจารย์ลงคลิปไปแล้ว สองสาม คลิป แล้วก็จะมี YouTube Short ซึ่งอาจารย์ทำเพิ่มขึ้นมา ทาง YouTube เขาปรับระบบอะไรมากมายก่ายกอง อาจารย์ก็ต้องปรับตาม แล้วก็ทำตามแล้วกัน ก็ยังขอให้ติดตามแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กันละกันนะตรงนี้นะคะ อย่าทิ้งอย่าห่างหายกันไปไหนนะคะ โอเคไหมอ่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ